สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นของเล่นกัน มีทั้งไอ้ไอ้ไอ้ตัวนี้มันตัวอะไรเนี่ย เนี่ยมันตัวสัตว์ประหลาดใช่ไหมเนี่ย ตัวมันนิดเดียวแต่ทำไมหัวมันใหญ่ อ๋อ มันเป็นเจ้าไดโนเสาร์นะครับ สไปโนซอรัส ดูสิครับทำไมมันเดินอย่างนั้นนะมันเดินไม่ไป อ๋อ เราต้องเอาหัวมันออกอย่างนี้ เห็นไหมครับ นี่คือหัวของมันนะครับ แต่ส่วนไอ้เจ้าอย่างนี้เนี่ย มันเอาไว้ใส่กับมือนะครับ นี่เห็นไหมครับ เอาไว้ใส่กับมือแบบนี้ นี่ ว้าว โอ้ แล้วจับอย่างนี้ นี่ นี่นะครับ โอ้ โอ้ <laughs> อ่า โอเค มา ดูตัวอื่นบ้าง ตัวนี้ก็เจ้า ไทรเซราทอป นี่ก็ pig หมู อืม ตัวนี้ก็ crocodile นี่ก็เต่าทองนะครับ เจ้าเต่าทอง นี่ก็ ปิกาจู ตัวนี้ก็ elephant นะไปจับปลาจับ จับช้าง ว้า เอาเอาไปแนวแนวแนวอย่างนี้ ว้า แล้วตัวนี้ก็ เพนกวิน นะครับ ว้าว แล้วตัวนี้ก็ robot dinosaur โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย